เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับ ออกไปนอกบ้าน นอกสถานที่ ไม่ได้พกคอมพิวเตอร์ไปด้วยทำให้การโปรแกรมตัวบอร์ด micro:bit นั้นไม่สามารถทำได้ทันที ต้องกลับมาบ้านเพื่อเสียบกับคอมพิวเตอร์ หรือว่าหาสาย USB cable มาเสียบกับอุปกรณ์ที่จะใช้ในงานโปรแกรมตัวบอร์ด ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าเพื่อนๆสามารถโปรแกรมตัวบอร์ด micro:bit โดยใช้อุปกรณ์ที่มีและติดตัวอยู่ตลอดเวลา เช่นโทรศัพท์มือถือ หรือว่า iPad แท็บเล็ตต่างๆ เพื่อนๆสามารถทำได้โดยในคลิปนี้มันจะมาบอกวิธีการโปรแกรมบอร์ด micro:bit กันครับ แต่วิธีการนี้สิ่งที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีก็เพียงแค่บอร์ด micro:bit อุปกรณ์ที่ใช้ในการโปรแกรมอย่าง iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน แล้วก็อุปกรณ์ที่จ่ายไฟให้กับตัวบอร์ด micro:bit นะครับ พร้อมแล้วลองไปดูวิธีการทำกันเลยครับ โดยอันดับแรกนะครับอาจจะต้องมาทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ใช้ในการโปรแกรมตัวบอร์ด micro:bit ก่อน ซึ่งก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store ของสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของเพื่อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ App Store แล้ว โดยเมื่อเข้าไปที่ App Store แล้วก็ไปทำการค้นหาโดยใช้คำว่า micro:bit นะครับ เพื่อนๆก็จะพบกับแอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นรูป micro:bit ก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลย ตอนนี้โปรแกรมก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลย โดยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการอนุญาตให้ตัวโปรแกรมนี้ใช้งานบลูทูธของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ กดโอเคไปได้เลยทำการเปิดบลูทูธของโทรศัพท์ไว้นะครับ แล้วก็ allow new connection ด้วย โดยเมื่อกลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันก็ให้เลือกในหัวข้อแรกนะครับ choose microbit โดยในการ pair ตัว microbit ของเรานะครับ เข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย เพื่อนๆจะต้องจำเป็นที่จะต้องจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ด micro:bit ก่อน เพื่อที่ว่ามันจะได้เปิดการทำงานขึ้นมานะครับ แล้วก็หาสายไฟมาจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ด micro:bit นะครับ โดยการจ่ายไฟให้มันเนี่ย เราสามารถใช้ไฟจาก power bank หรือว่าใช้ไฟจากอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือทั่วไปก็ได้นะครับ เพียงพอต่อ micro:bit เลย โดยสามารถจ่ายไฟผ่านทางพอร์ต micro USB นะครับ หรือว่ากรณีที่เพื่อนๆมีแบตเตอรี่สำหรับตัวบอร์ด micro:bit เนี่ย เพื่อนก็สามารถนำมาเชื่อมต่อกับพอร์ตนี้บนตัวบอร์ด micro:bit ได้นะครับ แต่ในครั้งนี้ผมจะใช้เป็นสาย micro USB แล้วก็ใช้ไฟจากตัว power bank นะครับ ผมก็จะจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ด micro:bit นะครับ ที่บอร์ดติดขึ้นมาเลย นี่นะครับ ตอนนี้ตัวบอร์ด micro:bit เนี่ยมันก็มีโปรแกรมเก่าที่ผมเคยโปรแกรมไว้อยู่ แล้วก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม pair ตัว micro:bit กันเลยโดยเมื่อกลับมาที่โทรศัพท์มือถือหรือว่าไอแท็บเล็ตของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่ม Pair a new microbit นะครับ ก็จะพบกับหน้าวิธีการเข้า pairing mode ซึ่งวิธีการเนี่ยก็คือการกดปุ่ม A กับ B บนด้านหน้า micro:bit นะครับ พร้อมกัน 2 ปุ่ม แล้วก็กดปุ่ม reset ด้านหลังบอร์ด 1 ครั้งนะครับ กดแค่ทีเดียวไม่ต้องแช่เหมือนปุ่ม A B ด้านหน้านะครับ ลองมาดูวิธีการกันเลย นี่นะครับ จับบอร์ด micro:bit ในลักษณะนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม AB พร้อมกัน แล้วกดปุ่ม Reset ด้านหลังนะครับ1ครั้งนะฮะ ปุ่มตรงนี้นะครับ กด1ครั้งทีเดียว ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ สัญลักษณ์บลูทูธ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ย พอขึ้นสัญลักษณ์บลูทูธเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของรูปแบบ pattern ที่ตัวบอร์ด micro:bit เนี่ย generate ขึ้นมานะครับ ซึ่ง pattern นี้เราจะใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างบอร์ด micro:bit กับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เมื่อเรากลับมาที่โทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยเราก็กด next ได้เลย ก็จะมีหน้าขึ้นมาให้เราวาด pattern ที่เราเห็นบนตัวบอร์ด micro:bit ลงไปนะครับ เพื่อนๆก็ทำการจิ้มที่จุดสีขาวให้มี pattern เหมือนกับที่แสดงบนตัว LED ของบอร์ด micro:bit ได้เลยนะครับ แล้วก็กด next ได้เลย ตรงนี้ pattern เหมือนกันแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดู แล้วก็ tap next เพื่อ pair ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็รอมัน search นะครับ ตอนนี้ก็โทรศัพท์ของเราก็เจอตัวบอร์ด micro:bit แล้วนะครับ แล้วก็กด pair ได้เลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้บอร์ด micro:bit ของเราก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยแล้ว เป็นสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะโปรแกรมแล้วนะครับ เรากดโอเคได้เลย ก็จะมีขึ้นชื่อบอร์ด micro:bit ที่เราเชื่อมต่อมานะครับ ตอนนี้ชื่อบอร์ด GIZAZ นะครับ ก็คือเป็นชื่อบอร์ดของบอร์ดตัวนี้ แต่เราลองมาโปรแกรมบอร์ดตัวนี้กันนะครับ โดยเมื่อทำการ pair เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาในส่วนของหัวข้อ create a code นะครับ กดลงไปได้เลย โดยหน้าที่จะปรากฏออกมาเนี่ยก็คือหน้าโปรแกรม MakeCode Microsoft MakeCode เหมือนกันที่เราโปรแกรมผ่านคอมพิวเตอร์ทั่วไปเลยนะครับ เราก็กด New Project ได้เลย ก็จะพบกับหน้า Microsoft MakeCode นะครับผมลำต่อมาเนี่ยเพื่อนๆสามารถโปรแกรมเหมือนกับที่เราโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ทั่วไปได้เลย สามารถใช้ฟังก์ชันที่มีได้ทั้งหมดนะครับ สามารถเขียนโปรแกรมซับซ้อนเท่าไหนก็ได้ เหมือนกับการเขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ทั่วไปเลย อย่างในครั้งนี้นะครับ ผมจะลองโปรแกรมอะไรที่มัน simple simple ก่อน กดดาวน์โหลดเพื่อทำการอัปโหลดลงบนตัวบอร์ด micro:bit ได้เลย ก็กดดาวน์โหลดสีม่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง นี่มันก็ทำการเชื่อมต่อกับตัวบอร์ด micro:bit แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันขึ้นว่า reset micro:bit to pairing mode ซึ่งเกิดจากการที่เรา pair แล้วเนี่ย แต่ว่าหลังจากที่เรารอสักพักหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้โปรแกรมมันก็จะตัดการเชื่อมต่อระหว่างตัวโทรศัพท์มือถือกับตัว micro:bit ของเราออกนะครับ เราจะต้องทำการกดเพื่อเข้าสู่ pairing mode อีกครั้งหนึ่งบนตัวบอร์ด micro:bit ซึ่งวิธีการเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็คือการกดปุ่ม A บวก B แล้วก็กดปุ่ม reset ด้านหลัง1ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ A B พร้อมกัน แล้วกด reset ด้านหลัง1ครั้งนะครับ ทีเดียว ปึ๊บ ก็จะเด้งค่าเข้าหน้าบลูทูธแล้วก็ขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์นี้เหมือนเดิมนะครับ โดยเมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยตอนนี้เห็นไหมครับว่า pattern ที่แสดงบนโทรศัพท์มือถือของเรากับตัว micro:bit เนี่ยเหมือนกันเพราะว่าเรากรอกลงไปแล้วแล้วกด continue ได้เลย ตอนนี้ก็เริ่มทำการ flash ตัวโค้ดลงตัวบอร์ด micro:bit แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าหลอด progress ตรงนี้ก็เลื่อนแล้ว นี้เสร็จแล้วนะครับ flashing success และเห็นไหมครับว่าบนตัวบอร์ดของเราเนี่ย ขึ้นสัญลักษณ์รูปคนขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ การโปรแกรมตัวบอร์ด micro:bit โดยใช้โทรศัพท์มือถือนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันในการโปรแกรมได้ โดยที่จะไม่ต้องมาเสียบสายระหว่างตัวโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราเข้ากับตัวบอร์ด micro:bit เลยนะครับ เราสามารถโปรแกรมผ่านทางบลูทูธได้เลย และวิธีการโปรแกรมนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกับการโปรแกรมบนตัวบอร์ดคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Cytron Thailand ของเราด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเราจะมาแชร์ trick เกี่ยวกับ micro:bit trick ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ